อ่ะก็เห็นสั่น
ไหนว่าพี่เบสนะ
นู่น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 ข้างบนนู่น
ไม่รู้อะ
โรงพยาบาลนี้
นั่นไงมา
อื้อหือ
ไม่ตื่นเลยเนี่ย ตื่น รอบ น้ำลายจะไหลจะไหล
เอาไงไหม
หลับใน
ไม่ไหมครับ
เอาไม่เป็นไร
ไม่ใช่ที่วางแผนด้วย
เอาเหรอ
เดี๋ยวจะ
เออเออเออ
เขาเรียกขาตั้งกล้องพี่
เดี๋ยวขาตั้งก็ดีดเลย
น้อง
มานานยังครับ
ไม่นาน
มาตั้งแต่สี่โมงแล้วค่ะ
โอ้โหนะ
เช้า มาตั้งแต่เช้าเห็นแล้วว่า อะไรนะ
ไม่มีมีแต่น้ำแข็ง มีแต่น้ำแข็งไม่มีเปล่า
ซื้อขวดเล็กแล้วจะละซื้อน้ำขวดเล็กไว้ทิ้งก็เดี๋ยวออกไหวปะเนี่ยออกไปตรงนี้ไง
มีเซเว่นน่ะป้าก็ จอดรถข้างหน้าแป๊บนึงก็วิ่งไปเซเว่นอ่ะ
ไปก็ไปแล้วออกทางไหนอะ
ไม่
ออกทางเดิม
ติดไหมน่ะ
ต้องเป็น
นี่ไหม
ปากกา
พรุ่งนี้เลิกกี่โมงปากกาสี เออไม่เอาไป ไปกี่โมง ไปกี่โมง
แปดโมงครับ
อืม
เลิกไม่รู้
ดึกไหมอ่ะ
ชุดนักเรียนใช่ไหม
ไม่รู้เลย
ไม่ทราบ
ถือด้วยเดี๋ยวหาย
ยังไม่ตื่นเลย
ขอคลิป
อ๋อคนละอย่างเนาะ
พี่ไม่เชื่อเอาหน้าไปแนบอ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
เหมือนเท้าพี่เต๋าบวมใช่ปะ
ถอดรองเท้าเห็นรอย
ใหญ่ใหญ่ปกติ
เห็นรอยถอดรองเท้า
อืมใช่
ใช่
ไม่อยู่ให้วิจารณ์เล่นเนาะเออ
ไอ้ยายบอกว่าพี่เต๋า
ความเที่ยว
เลยรองเท้า
มันเล็กใช่ไหม
ใช่ไอ้ยายซื้อให้ใหม่เลยอ่ะ
คนถ่ายเยอะๆถ่าย
โอ้
แลกกันว่าแลกกัน ซุปเปอร์ไดซุปเปอร์ไดกับอะไร
แกมโบ โอเค
โอเคโอเคแลกกัน
โอเคแลกกันเหรอ
แกมโบ
โอเค รักกันจะตาย
เออใช่ใช่ใช่เซลฟี่ไปดีกว่านะ นานๆกล้องจะว่าง เต่าต้องมายืนตรงเนี้ยหันหน้าให้แสงเข้า ต้องหันหลังให้แสงเข้า ถอยไปให้แสงเข้าหน้า
หามุมเองด้วย โอ้โหเจ๋งเลยสองมือสองไม้
ส่งส่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียน
ตรงนั้น
เอาถ่ายรูประยะไกลไกลๆอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อาจารย์เบส
อ๋อถือว่าเรา
อืม ใช่ไหม เอา เอาของพี่ไหม
ทำไมไม่มาถ่ายที่เราโรงเรียนเอ๊ะทำไมไม่มาถ่ายเวลาในสวนแก้วที่โรงเรียนเรา
แกจะให้ฉันเดินออกไปตอนเนี้ย
โรงเรียนเรากางเกงดำเว้ยทำไมโรงเรียนไหน ไม่รู้อ่ะ
อย่าหลงกดค้างนะ
เกงดำ
เปิดวิดีโอเลย
มันจะเป็นวิดีโอ
เบสที่เราต้องเกงด
เออโรงเรียนเราวัดราชาก็กางเกงดำทำไม
ำเอาแบบ
วัดราชาโรงเรียน
ได้เลยเกงดำ
จำไม่ได้อ่ะ
กุหลาบใหญ่ดิ
ทุกสวนทุกสวนอ่ะ
มาถ่ายกันเอง
เอา
ไม่มีแสง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสงส่งไป
เนี่ยพี่ต้องหลับด้วย
ต้องถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นไหมเมื่อกี้ค่ะ
ไม่นิดเลย ครึ่งชั่วโมงเหรอ
กลับไปทางของโรงเรียน
น้องไม่หรอกวนไฟที่นี่ก็ครึ่งชั่วโมง
ไม่กลับมาทางโรงเรียนเราไปทางปทุม
อืมนั่งสายสามสามชิว
เย็นไหมอะพรุ่งเนี้ยพรุ่งนี้ดึกไหม
เดือนหน้าทำซื้อสีมาแล้ว
ประมาณกี่โมง ไม่รู้เลย
ไม่
กลัวไม่ทันไม่ใช่เหรอ
จะทำชมพู เป็นไรนะ
พี่เต๋าไม่รู้
อืม
ต้องไปเยี่ยมบ้านนักเรียนก่อน
ไม่เอาม่วงอ่ะ
ไม่ชอบสีม่วง
วันอาทิตย์
จะทำสีชมพู
วันอาทิตย์ไปกี่โมง
มาตลาด
ชมพูเทา อ๋อมีสีเทาแล้ว เราต้องอยู่ในที่ไม่เสร็จไม่ถ่ายกันจะกลับ สางผมก่อน ต้องทำอะไร
เอากี่แอคน้องยายา เอากี่แอค
พี่เต๋ารู้ชื่อแล้ว
น่าสนใจอ่ะมีรางวัลปะ
มีรางวัลมีรางวัล
เดี๋ยวมีจะแย่งตอบเลย เราทายมาแล้วเอ้ยไม่ใช่
ใช่ป่ะ
เรารู้มาแล้ว
คิงใช่ป่ะ
ว่าแล้ว
ป้ายบอกว่าคิงคอง
เอาคนอื่นมี
หน้าเบี้ยวใช้แอปแล้วหน้าเบี้ยว
บ้านเราทายทั้งหลายชื่อ
ถ่ายธรรมดาไหมพี่นู่นนู่นกล้องนั้นนะกล้องเนี้ยกล้องเนี้ย กล้องเนี้ยไม่ต้องใช้แอปเลย
แต่งงานแล้วใช้แอป
คิดว่าคิม
เออ เอา
เกาหลี
เอาไปดิพี่
พี่เอานี้ถ่ายใช่ไหม
เฮียตกใจ หน้าตัวเอง
เก่งตัวขึ้นมาอีกนะ
มันเป็นกล้องหน้าเลย
ตกใจหน้าตัวเองนี่
หน้าตัวเองอุ้ยเฮียเลย เออตกใจหน้า
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบชื่ออะไรอ่ะ
เจี๊ยบชื่อแม่พี่ไหว
โอ้โหหล่อมาก พี่ดูกล้องนั่น พี่ต่อในกล้องนั่น หล่อมาก ดูตัวจริงสิ
เดี๋ยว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  เข้าไหม
แบนหมดตั้งนานแล้ว
อันนี้อันนี้
หนูจะมีแสงให้หนูไหม เดี๋ยวหนูมาหาหนูให้นะ ว่าแล้วทำไมมันดูคุ้นเคยจัง ไม่มีแสงให้หนูจริงๆเลย
แล้วมึงอะไม่ต้องทำแสง
หาแสงให้หนูก่อน
ทำไงก็ได้ให้น้องค่ะ
ยังไงดีล่ะ
แสงก่อนไหม
เราไม่
เหนื่อยจังเลย
เข้าไปเลย
เข้าเลยค่ะ
พ่อเก่า พ่อจริงๆไม่ถึง พ่อเลี้ยง
มึงเข้าไปก่อน
เข้าไหมพี่อ้อย
แล้วอย่า อย่าเล่นพ่อ เป็นเด็กนิสัยไม่ดี
เพลงคีย์บอร์ดดื้อ
ชื่อย่อเลย พี่สาวมองแล้วอย่า
มา
ก็รู้สึกทุกคนพูดคำเดียวแล้ว มันคุ้นว่ะ
เตาพรุ่งนี้ถ่ายกี่ซีน
ไม่เยอะหรอก
น้อยกว่าวันนี้ป่ะ
ใช่
แต่น้อยกว่าวันนี้เนาะน่าจะเสร็จเร็วกว่าไหม
แล้วมันไม่มืด
ไม่มืดก็ไม่ทันหรอก
เต่าต้องใส่ชุดนักเรียนที่ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเปลี่ยนกันเดี๋ยว
เดี๋ยวเปลี่ยนอยู่ใช่ไหม
วันที่เต่าไปทำอะไรบ้างอ่ะ ไอ้ยายบอกเป็นหมอหมาหมอหมาที่อะไรอยู่บางโพ มึงเขาเซ็ต ทำไมไม่เป็นสัตวะ ไอ้นี่หมออะไร
เอาดิ
เออ
ไปไหน
เอาเลย
ขอถ่ายกล้องหลังหน่อยได้ไหม
เข้าเลยเข้าเลยครับ นู่นนู่น
อยากได้ใหม่ไหมกล้องเราดีมากเลยนะ
มาก
ต้องสวยต้องชัด
เออมาก
ถ่ายคือให้อันถ่ายถูก
เออแล้วกล้องอ่านนะกล้องอ่านโคตรดี
เขาไม่ได้บอก
กล้องนั้นชัดกว่าอีก
เออ
เอากล้องนั้นมาเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งให้ดูดิ
ไปสิไป
ทำไมหน้าพี่เต๋ากลมงั้นอ่ะ
เอ้า เราไม่ใช่ความผิดเรากล้องโทษโทษสับสน
โดนเก็บโดนหลอกเก็บ
เห็นสิงโตเป็นสิงโต
อยากมีอะไร
ครับพี่มาครับ
เดินไป
เอามาปริญญาครับเอามา เอาอะไรมาอีกมา มา
พี่เต๋ารักษาขาได้เปล่า
เร็วๆเต่าเร็วอะไรล่ะพี่เดี๋ยวเร็วๆกล่องพร้อมแล้วเนี่ย
ก็ทั่วไปน่าจะได้
ไปเตะบอลมา
นะ อุ้ย เออลืมไปหนึ่งสอง สามอีกภาพหนึ่ง หนึ่งสอง
โอ
เคค่ะ
ใครมาว่าหนึ่งสองหนึ่ง ใครมาหนึ่งสองหนึ่ง
เหมือนใช่ไหมหนึ่งทุกคนแลบลิ้นหนึ่งสอง กดดีลีทเลย รูปเพี้ยมากเลย
ไม่ไว้โทรหาพี่เจนเลยจ้ะ
ขอคิดแป๊บนะเพิ่งรู้จักแบงค์
หน้าว่าหน้าตัวเอง
สรุปวันอาทิตย์ไปทำอะไรบ้าง
เอ็ดมินซื้อคอนโดมาดิ
หรือว่าที่ไหน
ที่ไหน งานนาฏราชอ่ะ
ต้องไปเชิญรางวัล
อ๋อได้เชิญรางวัลเลยเหรอ
หาบัตรให้มั่งที่ไหนวะ
มีบัตร
ไม่ได้เขาไม่ให้เข้า จะเป็นดาราเหรอ
เราต้องไปถึงกี่โมงอ่ะ
มันก็ไม่ไป
บ่ายบ่ายโมงบ่าย
ต้องไปแต่งหน้าอยู่นู่นไหมหรือว่าไปแต่งที่อื่นก่อนแล้วค่อยไปที่นู่น
ก็ตอนเช้าถ่ายละครแต่ง
อ๋อแต่งอยู่แล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดไปนู่น
น่าจะไปแต่งที่อื่น
ถ่ายนู่นอ่ะ
แล้วแต่ดูชุด
ทำไมอ่ะทำไมต้อง ทำไมมันต้องเสือก
ต้องกลับมาถ่ายละครต่อไหม
อะไรนะครับ
ต้องกลับมาถ่ายละครต่อไหม
ไม่ไม่
ต่อที่ถ่ายไหนอ่ะ
ที่เดิม
สอน
ย้ายมาถ่ายแถวท่าน้ำนนท์ด้วย
บอกกอง
เปลี่ยนโรงเรียนได้ปะเนี่ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเคลียร์ขอถูกขอมากเลย
ถ่ายที่เดิมถ่ายที่เดิม
ที่เดิมคือ
กรมชล
กรมชลอ๋อ
มันเป็นกรมชลประทาน
ในกรมชลนะพี่
ตรงข้ามกับวัดชลประทาน
เอาแล้วอย่าง
ไม่
นี้คุณหมอก็มาถ่ายที่นี่
กรมชลประทาน มันโรงพยาบาลตรงไหนวะ
ก็มาถ่ายที่นี่
โรงพยาบาลก็อยู่ในกรมชล
ไม่
ใช่พูดถึง
แล้วแต่วัน
เอ้ย ตรงนั้นแถวแถวๆนั้นนะคะ
อยู่แยกห้าแยกปากเกร็ด
ใจเย็นๆได้ทุกคนใจเย็นๆได้ทุกคน
เดี๋ยวไปเถียงเขา
ก็อยู่ตรงข้ามวัดกรมชลอยู่ตรงข้ามโรงเรียนชลประทาน
เป็นวิน
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นนะคะ
รับส่งรับส่งกันขับเข้าออกซอย
มันอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดอะเลยไปหน่อยนึงอะพี่
เถียงคนละเรื่องเดียวกันเหรอ
เออคือมันติดกันไหม
บอกแล้วว่าทั้งหมดโทษพี่เห็นคนเดียวที่เจอบอกแล้วว่ามันเห็นแบ็คเป็นพี่เห็น
เอาเอาสองนิ้วหน่อยขอสองนิ้วหน่อย
ไม่เราไม่ได้ชอบคน
เดี๋ยวไม่ทันหนึ่งสอง
เราชอบพี่เต๋าคนเดียว
โอเค
เออ
ได้ข่าวมึงบอกพี่คีเทน
เต่าไม่ควรตีเหมือนคนนั้น
เรื่องจริงล้วนๆอ่ะเพื่อนพี่ชายคนหนึ่งส่งคนจริง
อ๋อ
เพราะไม่
แล้วไงพี่เต๋าบอก
เพราะแม่ยิ้มกับคนนู้น
เลิกแล้วเหรอพี่เลิกแล้วครับอ๋อ
ยิ้มกับคนน้อย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่เป๋อันอันไหนว่าพี่เต๋ามองอ่ะใหม่ยังไม่ได้ว่า
ต้องใส่ร้ายว่ะ
พี่เต๋าเชื่อเขารู้ว่ามึงจำที่จำไม่ได้เหรอที่เขาไม่เชื่อเราสองคนว่าเขารักกูจะตายเนาะนี่เธอวันนี้เราสอนรักมากเลยนะเราสานั่งรถมาไกลมากมาหาเธอนะ
แล้ว
แล้ว
ก็ดูเธอทำกับเรา
ทำอะไรครับ
นี่ทำดีที่สุดแล้วเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว
อาจารย์อยากได้อะไร
ลงอยู่ตรงไหน
แบริ่ง
ไม่ตลกอ่ะ
นั่งรถไฟฟ้ามา
ตอนตอนแรกอะหนูนั่งรถเมล์มาเพื่อประหยัดแต่ไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้วก็เลยนั่ง เอ็ม อาร์ ที มา
ดีกว่า
สาว
เนี่ยน้องไม่รู้จะกลับยังไงอะเต๋า
ไฟฟ้า
เต๋าไปส่งหน่อย
น้องไม่รู้จะกลับยังไง
เจ็บไหมเนี่ย ไม่ถ่าย เออเดี๋ยวตบ สาว วันนี้เด็กนักเรียนเราใส่กางเกงในมาของฉันอะ
เพื่อ
อันนี้เต่า
เพราะอะไร
ทำไมยิงนอเราอ่ะ
เพราะอะไรครับ
มันบอกว่ามันกลัวเราตี
อ๋อ ก็โอเคนะ
แต่บอกทีว่าเราตีตรงไหน
เออแต่เราตีมือ ทำไมยิงนอเราอ่ะ
เขาเซ็นให้คนอื่น
เรามาไกลอะเนี่ย
ไกลไกล
ไกลมากเลยอ่ะ
ไกลกว่า
ไกลพอกับอันใหม่อ่ะ
กลับบ้าน
ให้เกียรติรังสิตเลยค่ะ
แต่
นี่กำลัง นี่กำลังจะกู้เงินที่กลับบ้าน
นี่กูมีอยู่ยี่สิบใช่ไหมทำไมเรียนไม่คุ้ม
ขออยู่แค่นี้ขอกู้ตังค์หน่อยดิไม่มีเงินกลับบ้าน
นอนเลย
ได้ครับ
ดูจังหวะที่เขาไอ้นี่สิ
เอา background เข้าไป อยู่ข้างหลังทำไมนะ
เขาคง ไม่ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เห็น
ไม่เห็นหรอกพี่เต่าบังพอดีเลยอ่ะ
บังพอดีเลย
แนวว่าง
ไม่หรอ
เออ
แนวนี้ไม่ใช่แนวนี้
มืออย่าออกมา
ตัวใหม่เท่าเงาพี่เต๋า
ครับ
ไปพี่อาร์ลงมาไม่กลับบ้านไปวักน้ำเนี่ย
เราต้องถ่ายที่นี่อีกเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
ถ่าย
มีอยู่เรื่อย
เหรอ
ๆใช่
ดีดีไทยถ่ายถ่ายนี้เรื่อยๆใกล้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 หนูหนูชอบใกล้หนู เออ ถ่ายอีกบ่อยๆดี
เห็นไหมมาตาม
อ้าวรู้ทำมั่ง
ต้องเยอะ
มาอีกครั้งอีก
ฮะ
โยนโยนให้แป๊บ
บ้า
เทปอ
เสียสิบห้าบาท
ค่ารถมากี่สิบห้าบาทเอง
มา
ไปแล้วเหรอ
ป้า
แล้วครับ ลงรถนะชั้นหนึ่งชั้นสอง
สองเหมือนกัน สยามสยาม
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
ไม่เอารถมา แต่ไม่รู้จะออกเส้นไหน
ไปทางนู้นไงพี่
เธอผ่านท่าน้ำนนท์ก็
ผ่านบ้านเรา
พี่เต๋าผ่านท่าน้ำนนท์ก็ ไม่ผ่านเหรอ ท่าน้ำนนท์มีทางด่วนนะ
ทางด่วนลงน้ำ
ระวังรถนะ
มันต้องขึ้นปากตอนไหนอ่ะ
ทำไมกันไม่